สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปัจจุบันนี้นะคะพบว่าคนไทยมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคอ้วนนะคะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและแถมที่สำคัญนะคะเมื่อเราป่วยเป็นโรคอ้วนแล้วนะคะจะทำให้เรามีโอกาสนะคะกลายเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆอีกมากมายและแบบนี้นะคะเราจะมีวิธีการในการรับมือแล้วก็แก้ไขเกี่ยวกับโรคอ้วนอย่างไรบ้างนั้นในสัปดาห์นี้ค่ะเกมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมพูดคุยค่ะกับแพทย์หญิงขวัญลดาเกตวงศ์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศูนย์ศัลยกรรมศัลยกรรมผ่าตัดผ่านกล้องนะคะโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์นั่นเองค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะก่อนอื่นเลยอยากทราบมากๆว่าณปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคอ้วนเนี่ยมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนแล้วคนไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนะคะ คนไทยเราเนี่ยเป็นโรคอ้วนกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ่า จากการสำรวจล่าสุดเนี่ยค่ะ พบว่าคนไทยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคอ้วน
อืม
หมายถึงว่าค่าดัชนีมวลกายถึงเกณฑ์ที่เป็นโรคอ้วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดพอคำนวณประชากรตอนนี้ประมาณ หกสิบ กว่า เกือบๆเจ็ดสิบล้านคนจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
หก ล้านคน
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเหมือนภัยเงียบไหมคุณหมอจริงๆเป็นโรคที่เกี่ยวกับเหมือนภัยเงียบที่จริงๆแล้วคือบางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามเสียด้วยซ้ำที่แบบฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอ้วนแต่คือจริงๆแล้วฉันอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ได้แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเกินในดัชนีมวลกายมันมีความอันตรายซ่อนอยู่
ที่เป็นโรคอ้วนค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ
ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำหนักเราเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ย
ืม
มันก็จะมีพวกไขมันเนี่ยสะสมในร่างกายเราเยอะขึ้น จนเป็นผลเสียต่อสุขภาพ แล้วก็มีโรคต่างๆตามมา
ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ตอนนี้แบบฉันสบายดีเลยนะ
อา
แบบว่ายัง ยังไม่ได้มีโรคอะไรสักอย่าง อืมก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
ค่ะ
เป็นคนอ้วนที่แข็งแรง แต่ว่าไม่ใช่จริงๆแล้ว คุณมีโรคแอบซ่อนอยู่ แล้วก็รอวันที่จะออกมาอยู่
อืมคุณหมอคะแล้วแบบนี้คุณหมอพอจะมีวิธีการคำนวณคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมไหมคะอย่างที่แบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันป่วยเป็นโรคอ้วนหรือยังมันมีวิธีการคำนวณยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ก็วิธีการคำนวณว่าเราเป็นโรคอ้วนหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้เป็นค่าดัชนีมวลกายค่ะ
อืม
หรือว่า บี เอ็ม ไอ นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราสามารถถ้าใช้สูตรเนี่ยค่ะ สูตรคำนวณก็จะเป็นน้ำหนักเป็นตัวตั้งนะคะหารด้วย
อา อืม
ส่วนสูงเป็นเมตร อ่า น้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะ หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรสองครั้ง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราสูง เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หนัก เก้าสิบเซนติเมตร
ค่ะ
ก็จะเอา เก้าสิบ เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วย
อืม
หนึ่งจุดหก แล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดหก อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยมันยากจังเลยคุณหมอ
ค่ะ
แนะนำตอนนี้แบบ search ใน Google หรือว่าอินเทอร์เน็ต
ในกูเกิลอา
ใช่ แล้วก็หาคำว่าดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ แล้วเขาก็จะให้พิมพ์น้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ออกมาให้เลยแปลผลได้เลย
ค่ะ คุณหมอคะ
ค่ะ
ณ ปัจจุบันจริง ๆ แล้วโรคอ้วนเนี่ย ความอันตรายมันแบ่งเป็นระดับเป็น level ยังไง หรือว่าคือเมื่อเราป่วยเป็นโรคอ้วนแล้ว ก็คืออันตรายทั้งหมดคะ
อ๋อ ก็หลังจากที่เราได้ค่าดัชนีมวลกายมาเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถแบ่งระดับความอ้วนได้ว่า
อืม
โอเค น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์อ่ะต่ำกว่าปกติ หรือว่าปกติ หรือว่าเริ่มมีน้ำหนักเกิน หรืออ้วน อ้วนแบบอ้วนเฉยๆ หรือว่าเป็นอ้วนอันตรายแล้ว
ค่ะ
มันก็จะมีเป็นระดับของมันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดอยู่ เราอยู่ใน เอ่อ ภาวะที่เป็นอ้วนแบบอันตรายแล้ว อันนี้คือเราต้องควรมาพบหมอเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆ ถ้าเริ่มมีตั้งแต่อ้วนเฉยๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็ควรจะเริ่มมาพบแพทย์ได้แล้วว่า
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้ที่เราอ้วนขึ้นเนี่ยเป็นสาเหตุจากอะไร เป็นจากเรื่องของการเผาผลาญที่ผิดปกติไป มีโรคอื่นๆ
อืม
เช่นแบบพวกไทรอยด์หรือว่าโรคต่อมไรท่อต่างๆเนี่ยแอบแฝงอยู่หรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้แก้ไขก่อน
อืม
หรือว่าอ๋อไม่ใช่หรอก เป็นเพราะว่าพฤติกรรมที่แบบว่าเหมือนรับประทานได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าปริมาณพลังงานที่ใช้ไป ถ้าเกิดอันนี้เราก็จะได้แนะนำในเรื่องของการทานอาหาร การออกกำลังกายอะไรทั้งหลาย เพื่อที่จะเริ่มลดก่อนที่น้ำหนักจะเยอะมากไปกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนการรักษาเกี่ยวกับโรคอ้วนล่ะคะคุณหมอ ขั้นตอนมันจะต้องเป็นอะไรยังไงบ้างคะ?
ค่ะ ในปัจจุบันถ้าเกิดสมมติว่าเป็นโรคอ้วนมาอย่างเงี้ยเนาะค่ะ คุณหมอก็จะตรวจดูให้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ว่าหาสาเหตุก่อนค่ะว่าเป็นอ้วนจากอะไร
อืม
ก็คือเราจะดูทั้งหมดทั้งแบบตรวจเลือดอะไรต่างๆ เอ็กซเรย์ดูนะคะ แล้วก็จะดูด้วยว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
ก็คือเหมือนจะมีแบบแบบให้กรอกประวัติเลยว่าแบบโอเคแบบวันนึงรับประทานอะไรยังไงบ้าง การออกกำลังกายแบบใช้ชีวิตอะไรยังไงบ้าง อย่างนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะประเมินว่าสาเหตุที่อ้วนเนี่ยเป็นจากอะไร เสร็จแล้วก็จะให้การรักษา
อืม ค่ะ
ค่ะว่า
ในส่วนของการรักษามียังไงบ้างคะคุณหมอ?
ค่ะ ก็การรักษาเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีการเป็นเหมือนให้คำแนะนำก่อนเนาะในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแบบให้เริ่มออกกำลังกายแบบ cardio วันละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
หรือว่าคุมอาหารแบบเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนเป็นหลักคือให้หลีกเลี่ยงพวกข้าวแบบแป้ง
อา พวกแป้งอา
ค่อยๆลดอย่างเงี้ยเนาะแป้งน้ำตาลน้ำหวานหรือว่าของทอดของมันอะไรทั้งหลายที่มันจะทำให้น้ำตาลเราขึ้นหรือว่าไขมันในตัวเราขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหมือนได้ปรับลักษณะการกินอาหารก่อนออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าปัจจุบันมันก็จะมีเรื่องของการแบบเอ่อควบคุมระยะเวลาในการทานอาหารที่เรารู้จักกันแบบการทาน ไอ เอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อาการทานไอเอฟ อาตอนนี้สาว ๆ จะแบบว่าใช้วิธีนี้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ก็ถือว่าก็ก็โอเคอยู่นะคะ หรือถ้าเกิดสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยได้ลองพยายามหมดแล้ว อ๋ออ๋อมีอีกอันหนึ่งค่ะ เป็นการใช้พวกยาลดน้ำหนัก แต่ว่าอันนี้ต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ
อืม อา ก็คือทาง
ค่ะ
ทางทีมแพทย์เองเนี่ย ก็คือทางคุณหมอจะมีการวินิจฉัยก่อน
ใช่ค่ะ
ว่าสมควรที่จะต้องทานยาตัวนี้ไหม
ใช่ค่ะ
ในบางเคสเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหนักกว่านี้อาจจะต้องไปถึงขั้นผ่าตัดเลยถูกไหมคะ?
ถูกต้องค่ะ
ผ่าตัดนี่คือจะต้องผ่าตัด ทำไมจริงๆมันถึงจำเป็นจะต้องผ่าตัดคะคุณหมอ
ค่ะ ก็คือผ่าตัดเนี่ยจะจะใช้สำหรับคนที่ได้พยายามออกกำลังกายคุมอาหารอะไรมาหมดแล้วใช้ยาลดน้ำหนักเลยแต่ว่าแบบมันน้ำหนักไม่ค่อยลงหรือว่าลงน้อยอย่างเงี้ยเนาะก็จะใช้เป็นการผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการผ่าตัดเนี่ยจริงๆมีมานานแล้วแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยจะค่อนข้างทำกันเยอะก็คือประมาณสามสิบปีมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแผลก็จะเป็นแบบเหมือนแผลเจาะรูในท้องแผลเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็จะเจาะรูเข้าไปแล้วก็จะตัดเอากระเพาะอาหารบางส่วนออกมาคือแล้วแต่เทคนิคเช่นบางเทคนิคเนี่ยก็จะตัดกระเพาะออกมาประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ทำให้หลังผ่าเนี่ยเราทานอาหารได้น้อยลงเพราะว่ากระเพาะเราเหลือขนาดเล็กลงโดยที่เทคนิคการผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะตัดกระเพาะอาหารส่วนที่คอยสร้างฮอร์โมนหิวออกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืา
ม คุณหมอคะเดี๋ยวก่อนนะก็คือในตัวกระเพาะของเราเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะสร้างทำให้เราเนี่ยคอยหิวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่
ก็คือตัวเนี้ยก็คือเราจะมีการผ่าตัดออกไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลลัพธ์ของมันส่วนมากเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์เอ่อเนื่องจาก
คือหลังจากที่แบบว่าผ่าผ่าตัดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ผ่าไปผลลัพธ์ก็คือค่อนข้างดีเลยนะคะก็จะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของคนไข้หลังผ่าไปด้วยก็คือเหมือนการผ่าเนี่ยหมอช่วยแล้วนะ
ค่ะ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเอ้ยหมอตัดกระเพาะให้เล็กลงแล้วนะแล้วก็คนไข้เนี่ยไม่ค่อยหิวเหมือนเดิมแล้วนะหรือว่าหิวลดลงแล้วเนี่ยที่คนไข้จะต้องทำต่อก็คือว่าต้องพยายามเลือกทานอาหารแต่ที่อาหารที่ดีมีประโยชน์หมายถึงว่าไม่กินพวกอาหารขยะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกแป้งหรือว่าน้ำตาลหรือว่าพวกของทอดของมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องพอน้ำหนักเริ่มลงมาอย่างเงี้ยก็สามารถไปออกกำลังกาย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ได้มีการขยับตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยก็คือเหมือนเป็นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนไข้จะต้องทำต่อผลลัพธ์ที่เห็นนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ประมาณในเดือนแรกอะค่ะจะลงประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะแล้ว
เห็นคุณหมอบอกว่าเมื่อเราไมีการเขาเรียกว่าผ่าตัดกระเพาะไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในบางเคสบางกรณีที่แบบว่ามีโรคเบาหวานอยู่แล้วก็จะสามารถทำให้โรคเบาหวานตรงเนี้ยสามารถที่มันจะเบาลงหรือว่าหายไปเลยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอันนี้คือมันเรียกว่าเป็นการเหมือนสัมพันธ์กันของโรคถูกไหม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่สองนะคะหมายถึงว่าที่สามารถผ่าตัดรักษาได้เนี่ยก็คือว่า
อา ค่ะ อืม
ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยเขาก็จะมีความผิดปกติหมายถึงว่ามีการสะสมของพวกแป้งน้ำตาลมีผลต่อเรื่องของภาวะการดื้ออินซูลินเลยที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอตรงเนี้ยพอน้ำหนักเขาลดลงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนด้วยจากการผ่าตัดนะคะเรื่องของอินซูลินอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงมาหรือว่ากลับมาสู่สภาวะปกติได้
ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่ามีคนไข้บางกรณีที่แบบว่าเป็นโรคอ้วนเพราะมีสาเหตุมาจากการเป็นไทรอยด์อันนี้สามารถผ่าตัดได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้องไปรักษาไทรอยด์ก่อนค่ะก็คือต้องรักืษาไทรอยด์เนี่ยว่าเราทานยาจนไทรอยด์อยู่ในระดับดีหมายถึงว่าปกืติแล้วโอเคถ้าเกิดไทรอยด์ปกติแล้วเนี่ยแต่ว่าคนไข้เนี่ยก็ยังมีน้ำหนักขึ้นมีอ้วนอะไรอย่างนี้อยู่อันนี้ก็ถึงจะมาผ่าตัดรักษาโรคอ้วนได้
อ ม อ ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วส่วนในขั้นตอนระยะเวลาในการผ่าตัดหนึ่งครั้งใช้เวลานานไหมคะสำหรับคนไข้หนึ่งเคสอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงระยะเวลาผ่าตัดจริงๆเนี่ยไม่ไม่นานไม่นานมากค่ะส่วนใหญ่แล้วแต่เทคนิคแต่ก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
ประมาณไม่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยกันค่ะหรืออาจจะถึงประมาณสองชั่วโมงถ้าเกิดเป็นบางเทคนิคหรือว่าคนไข้ที่เคสค่อนข้างยากก็ประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ค่ะ อย่างที่คุณหมอได้บอกไปเมื่อตอนต้นก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามเองเนี่ยเราได้มีเทคนิคในการผ่าตัดผ่านกล้อง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะทำให้แผลเนี่ยค่อนข้างเล็ก
ใช่
เพราะฉะนั้นการดูแลแผลเนี่ยถือว่าง่ายกว่าเดิมกว่าจากสมัยก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าแผลเนี่ยเป็นแผลแบบเหมือนเจาะรูเข้าไปสองกล้องเนาะของที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามเองที่หมอทำเนี่ยก็จะมีแผลอยู่แค่สามแผลค่ะ
อืม ค่ะ
สามแผลเท่านั้นเป็นเหมือนขีดๆอยู่บริเวณหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
แผลนี้เราก็จะเย็บเป็นพวกไหมละลายไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นแผลสะอาดหมายถึงว่าเราปิดแผลไว้เลยเราก็ไม่ต้องเปิดจนกระทั่งมาเจอหมออีกทีเปิดแผลแห้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปทำแผลทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอคะแล้วหลังจากที่เราทำการผ่าตัดไปแล้วเนี่ยทางคุณหมอเองจะมีการ check up กับคนไข้เป็นยังไงบ้างคะแบบอาทิตย์หนึ่งเข้ามา check up ทีหนึ่งหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อค่ะก็จะนัดประมาณสองสัปดาห์หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะนัดอีกทุกๆสามเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนครบหนึ่งปีเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยคนไข้อาจจะมีเรื่องของปัญหาในเรื่องของต้องการปรับลักษณะการทานอาหารเพราะว่ากระเพาะใหม่เนี่ยมันเล็กเนาะเราก็จะต้องทำความคุ้นเคยกับกระเพาะใหม่ของเราแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการขาดสารอาหารบางอย่างถ้าเกิดสมมติรับประทานอาหารไม่ถูกต้องอันนี้เราก็จะนัดมาเช็คดูเป็นระยะๆอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะคุณหมอคะเกมขออนุญาตถามอีกสักนิดหนึ่งคือณปัจจุบันน่ะค่ะแพทย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องอย่างเงี้ยค่ะณปัจจุบันในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
เราถือว่ามีมีเยอะหรือยังคะ
เอ่อคิดว่ายังไม่เยอะนะคะ
อืม
ค่ะยังไม่เยอะเพราะว่าเป็นเรื่องของการส่องกล้องจริงๆอาจจะมีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเอ่อจำนวนของหมอที่เรียนจบมาทางด้านนี้ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วเห็นว่าเร็วๆนี้ทางคุณหมอเองเนี่ยก็กำลังจะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่สนใจในเรื่องของการเขาเรียกว่าปั้นหุ่นใหม่ไร้พุงกับทางคุณหมออันนี้อยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงกิจกรรมนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมที่กำลังจะจัดนะคะก็จะเป็นกิจกรรมร่วมพูดคุยกันค่ะระหว่างหมอนะคะแล้วก็คนไข้แล้วก็ผู้ที่สนใจค่ะในเรื่องของการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะอาหารลดน้ำหนักนะคะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันจัดงานที่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเป็นยุคโควิดเนาะเราก็จะมีการไลฟ์
อา
Facebook ผ่านทางออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะจะจัดขึ้นวันไหนคะคุณหมอคะ
ก็ ค่ะจะจัดขึ้นวันที่สี่มีนาคมค่ะซึ่งเป็นวันอ้วนโลกด้วยนะคะค่ะ
อาซึ่งก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะตามรายละเอียดด้านล่างที่เกมขึ้นให้อยู่นี้นะคะเรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดใครที่เข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะห่างไกลจากโรคอ้วนไปได้เพราะอย่างที่คุณหมอบอกไปก็คือจริงๆแล้วโรคอ้วนเนี่ยบางทีเราอาจจะมีโรคอย่างอื่นข้างอยู่ข้างในแต่แค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะแสดงออกมาแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
คุณหมอคะทีนี้อยากให้คุณหมอช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับแบบว่าบางคนยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังใช้ชีวิตสนุกสนานกินมีอะไรฉันก็กินกินแบบเต็มที่อยากให้คุณหมอฝากตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากว่าสำหรับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมารักสุขภาพตัวเองนะคะโดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วนะคะเพราะว่าณขณะนี้คุณอาจจะไม่มีอาการหรือว่าโรคประจำตัวอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่เคยมาตรวจด้วยอย่างเงี้ยเนาะแต่พอมาตรวจแล้วเราจะพบว่าเรามีโรคอื่นๆเนี่ยซ่อนอยู่อีกมากมายเลยแล้วก็ อนาคตถ้าเกิดสมมติโรคนี้มันเป็นเยอะขึ้นมาอาการก็จะหนักขึ้นอย่างเงี้ยเนาะก็อยากจะให้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะก็คือเป็นโรคที่รักษาได้นะคะค่ะ
อ่ายังไงนะคะเกมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยมาช่วยกันจะได้ทำให้สถิติเกี่ยวกับโรคอ้วนของคนไทยเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะสัปดาห์นี้นะคะเกมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนช่วงหน้านะคะเกมจะมีข่าวสารและก็กิจกรรมอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ชื่อออยค่ะ น้ำหนัก เก้าสิบสี่ ค่ะ จำความได้ก็เป็นคนที่แบบว่าอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้ว คืออ้วนแล้วโดนล้อ ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ แต่งตัวยังไงก็ไม่สวย
ตาค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ก็อยากสุขภาพแข็งแรง พี่เป็นโรคหลายโรค เบาหวาน ความดัน
เกตค่ะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ บางทีเรียกมอเตอร์ไซค์อ่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่รับพี่นะ แบบเกี่ยงกันแบบเธอไปสิอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าเราเลือกได้เราก็ไม่ได้อยากอยู่ในสภาพแบบนี้
ทั้งอดอาหารทั้งกินยาลดน้ำหนัก คือยิ่งอดอาหารเนี่ยคือยิ่งไปใหญ่เลย หิวขึ้นทวีคูณอ่ะพี่ แล้วเราก็กิน กินแล้วมันก็บวกเพิ่ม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 
ออกกำลังกายก็แล้ว ทานคลีน ทานคีโต แต่พอทานไปสักสามเดือน สี่เดือน บางทีถือไข่ต้มอยู่ในมือ มันกลืนไม่ลงแล้วอ่ะ
อาหารเสริมที่เขาว่าดีๆนะ พี่สรรหามากิน ลดเองก็ลดนะ พอวันสุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิม
อ้วนเป็นร้อยๆอย่างเงี้ย มันก็ท้อเราก็หมดเงินไปกับตรงเนี้ยเยอะกว่าค่าผ่าตัดอีก ก็เลยมาตัดสินใจเอาวิธีนี้แหละ เหมาะกับเราแล้วล่ะ
วิธีที่ผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วค่ะ ที่ศึกษามาก็ศึกษามาเยอะพอสมควร
การผ่าตัดอะพี่ว่ามันเป็นวิธีที่อีกทางเลือกหนึ่งนะ น่าจะทำให้ลดความอ้วนอะมันยั่งยืนดีอะ พี่กลัวเรื่องการวางยาอ่ะร่างกายของคนอ่ะฟื้นเร็วฟื้นช้าฟื้นอะไรเงี้ยอ่ะแก้กลัวแค่นั้นแหละ
คือมีหมอวิสัญญีอยู่บนหัวเราอะตลอด ตื่นมาก็เสร็จแล้ว
กลัวเจ็บเนาะพี่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว มั่นใจโรงพยาบาล มั่นใจหมอ มั่นใจแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาคือให้คำแนะนำดีทุกคนเลยค่ะ
เป็นการผ่าตัดสองกล้องไม่ค่อยน่ากลัวแบบที่คิดผ่าตัดเอากระเพาะบางส่วนนะคะจริงๆก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะออกไปทำให้ทานอาหารได้น้อยลงค่ะแล้วก็ ช่วยตัดกระเพาะอาหารในส่วนที่คอยสร้างฮอร์โมนแห่งความหิวออกมาค่ะ คนไข้เข้ามาตอนแรกก็จะติดต่อที่แผนกศัลยกรรมก่อน ทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะให้แบบสอบถาม แล้วก็จะคัดกรองโรคเบื้องต้นเช่นโรคทางจิตเวชหรือว่าความผิดปกติเกี่ยวกับการกินอาหาร หรือว่าความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาเจอกับหมอก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำก่อนนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเจาะเลือดนะคะ ประเมินดูว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าโรคอะไรอื่นๆเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นค่ะ เพื่อดูว่ากระเพาะอาหารเนี่ยไม่ได้มีความผิดปกติอื่นๆ เช่นไม่มีมะเร็งหรือว่าไม่มีการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าผ่านหมดนะคะ ก็สามารถลงคิวผ่าตัดได้ เรามีทีมที่ดูแลเป็นสหสาขาวิชาชีพอยู่หลายแผนก ทั้งอายุรแพทย์นะคะ ศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ค่ะ นอกจากนี้เราก็มีทีมของนักโภชนาการนะคะ มาช่วยดูแลเรื่องของการปรับการกินอาหารนะคะ ทั้งก่อนและหลังผ่าตัด ขอให้คนไข้มั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าเกิดมาที่โรงพยาบาลของเรานะคะ ทางโรงพยาบาลของเราค่ะ มีทีมที่คอยดูแลคนไข้ทั้งก่อนผ่าตัด ระหว่างผ่าตัด และหลังผ่าตัดค่ะ อย่างมีมาตรฐานสากลค่ะ
ทีแรกคิดไว้ว่าเออมันเป็นการผ่าตัดอะไรอย่างงี้มันน่าจะเจ็บมากกว่านี้ อย่างวันนี้ที่เห็นก็คือพี่เดินปกติแล้ว มันเหลือเชื่อจริงๆ <laughs> ที่รู้เลยคือเรากินได้น้อยลงแล้วเรารู้สึกอิ่มมันไม่หิวเหมือนเมื่อก่อนตอนที่เรากระเพาะใหญ่ๆอะค่ะ จริงๆอะตั้งเป้าไว้ว่าต่ำกว่าร้อยแต่หมอบอกว่าน่าจะได้อยู่แล้วพี่ก็เลยเอาลงมาอีกหน่อยสักเจ็ดสิบตัดสินใจถูกแล้วก็เชื่อในฝีมือคุณหมอด้วย
ขอเป็นแบบแกงเขียวหวานกับไก่ทอด
ทานให้อร่อยนะคะ รับอะไรดีคะ
กินแบบเนี้ยดีกว่า อาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก ออกกำลังกายด้วย แค่เนี้ยก็ไม่มีพุง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงเวลาที่เราจะต้องไปอัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันแล้วล่ะค่ะ Lovely Eye and Skin Clinic นะคะ โดยบริษัท Be Welcome จำกัด คลินิกเฉพาะทางด้านการรักษาและดูแลความงามรอบดวงตาด้วยเทคนิคของคุณหมอรวงข้าวนะคะ จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสอง ปี กับการก้าวเข้าสู่ความสำเร็จแล้วก็สร้างมาตรฐานความงามรอบดวงตากับหมอรวงข้าวอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อส่งต่อคำขอบคุณไปสู่คุณลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ ก็ที่มาที่ไปของงาน สิบสอง ปีนะคะ ก็คือหมอรวงข้าวเนี่ยค่ะ เริ่มต้นเทคนิคการทำตาศัลยกรรมทำตาสองชั้น แล้วก็แก้ไขปัญหารอบดวงตาเนี่ยมายาวนานกว่า สิบสอง ปีแล้ว ก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้ให้ทุกๆคนนะคะว่าด้วยประสบการณ์แล้วก็เอ่อการผ่าตัดมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็จำนวนเคสมากนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามารับการรักษาเป็นจำนวนมากค่ะ ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าปัญหารอบดวงตานะคะ สามารถเข้ามารับการปรึกษาเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับเรื่องของการทำตานะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างรอบดวงตา ด้วยเทคนิคหมอรวงข้าว ก็ลองเข้าไป search Google ดูก็ได้นะคะว่าคุณหมอรวงข้าวหรือว่า Lovely Eye and Skin Clinic นะคะ สา- เอ่อ สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาทางช่องทางออนไลน์ได้ หรือว่านัดเจ้าหน้าที่เพื่อเข้ามาปรึกษากับหมอหรือว่าทีมแพทย์ที่คลินิกได้เลยค่ะ อยู่ที่ เอ่อ พาร์คเลนเอกมัยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ รวมไปถึงเว็บไซต์นะคะ ของ Lovely Eye Clinic ได้เลยนะคะ บริษัท เค วี เค เอ็กซ์ Thailand นะคะ ผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ด้านสุขภาพความงามแล้วก็ผิวพรรณ โดยแพทย์หญิงกรวิกาพัฒนาปราณนะคะ แพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดลโรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้ก่อตั้งกรวิกาคลินิก แบรนด์ เค วี เค เอ็กซ์ Thailand และแบรนด์วิกาสกินแคร์ จัดงาน ไอยอน ไอเดย์ นะคะ Lab to Real แล้วก็ เค วี เค เอ็กซ์ Shoot and Share เพื่อเฉลิมฉลองบทพิสูจน์ เก้า ปีแห่งความสำเร็จ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผิวสวยนะคะ ไอยอน แอนด์ ไอเดย์
เป็นงานเปิดตัววิตามินนะคะ ไอเดย์ไอยอนวิตามินเซลฟี่ครั้งแรกในประเทศไทยก็ ยินดีมากเลยค่ะ มีน้องๆบล็อกเกอร์ น้องๆซีรีส์วายนะคะลายรักนะ รักของมาเฟียมาแบบร่วมยินดีด้วยแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากๆค่ะ ตัวไอเดย์กับไอยอนก็เป็นวิตามินเซลฟี่นะคะ วิตามินที่เน้นการดูแลผิวในระดับภายใน แล้วก็การลดการทำลายผิวจากแสงแดด ฉะนั้นมันจะมีมาเป็นเซตคู่กัน สอง ตัว ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยจะช่วยเรื่องแก้ปัจจัยภายในที่ทำให้เราเกิดการ aging ทำให้อายุเราถูกเหมือน aging process ที่ทำให้เราดูแก่ขึ้น มี photo spot หรือมีจุดด่างดำต่างๆ ส่วน ไอเดย์ เนี่ยจะช่วยในการ protect ยู วี ต่างๆ ที่ทำให้เป็นปัจจัยภายนอก ในการกระตุ้นให้เราแก่ไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นกุ้งก็จะมีมาเป็นคู่กันเพื่อดูแลผิวโดยเฉพาะค่ะ ก็ใครที่รักสุขภาพนะคะ จริงๆการทานวิตามินไม่ใช่การตอบโจทย์ทุกอย่างเนาะ ยังคงต้องดูแลตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ทานให้ครบทั้งห้าหมู่ ส่วนการใช้วิตามินหรืออาหารเสริมกุ้งว่ามันเป็นปัจจัยแบบ Adjunctive อะค่ะ เป็นปัจจัยเสริม ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับกุ้งกุ้งคิดว่าถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันเราทำได้ไม่มากพอ วิตามินหรือ supplement จะช่วยเป็นตัวช่วยให้เราแบบดูแลสุขภาพอีกทางหนึ่งที่ดีทีเดียว แต่อยากให้อยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากปรึกษาก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้ในช่องทางต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลในการให้คำปรึกษาก่อนที่จะรับประทานทุกเคสแล้วก็ทุกกรณีค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของ เค วี เค เอ็กซ์ Thailand ได้เลยนะคะ คุณกวิตาเอกธนวันผู้ก่อตั้งแบรนด์เตี๋ยวตุ๋นขุนพลนะคะแท็กทีมคุณศิริลักษณาเอียดวิจิตรผู้บริหารด้านการตลาดและธุรกิจแฟรนไชส์นะคะร่วมกันพลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้เป็นโอกาสต่อยอดธุรกิจจัดงานเปิดตัวเตี๋ยวตุ๋นขุนพลแฟรนไชส์ของคนสะดวกรวยแฟรนไชส์ไฟแรงนะคะที่ตอบโจทย์ความครบครันแล้วก็การตลาดแบบจัดเต็มพร้อมด้วยสิทธิพิเศษด้านแหล่งเงินทุนและก็การจัดหาทำเลที่ตั้งโดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรชั้นนำมากมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สนใจเข้าร่วมธุรกิจแฟรนไชส์นะคะครบจบในที่เดียว
เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็รับรู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง ทำ branding ให้กับเจ้าไหนบ้าง แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ที่เห็นเขามาตลอดนะคะ ก็เลยก็เลยมาจับมือกันร่วมมือกันค่ะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ธุรกิจที่มันไปได้ก็คือธุรกิจที่เป็นปัจจัยสี่อะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าอาหารเนี่ยยังไงคนก็ต้องทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าเตี๋ยวตุ๋นขุนพลเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะตอบโจทย์แล้วก็เป็นโอกาสให้คนอื่นในการที่จะทำธุรกิจต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเด่นของเราคงเป็นเรื่องของตุ๋นนะคะ ตามชื่อเลย ก็คือความเป็นเนื้อตุ๋น ความเป็นหมูตุ๋นนะคะ ที่ที่เราเลือกชิ้นส่วนในการเอามาตุ๋นเนี่ยต่างจากที่อื่นค่ะ
เป็นสูตรอะค่ะอย่างที่พี่ตุ๊กบอกไปเป็นสูตรที่เป็นเฉพาะเตี๋ยวตุ๋นขุนพลซึ่งอันนี้เราเราคิดว่าหาทานที่อื่นไม่ได้อย่างที่พี่จอยพูดไปเมื่อกี้เรื่องของความคาวอย่างเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปเคยทานที่อื่นอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันคาวแต่ที่เนี้ยจะไม่มีกลิ่นเลยเพราะเราเลือกเฉพาะส่วนที่ดีที่สุดให้ให้ให้คนได้ได้ให้ผู้บริโภคได้ได้ลองทานให้ลูกค้าได้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพยายามเลือกสรรจากสิ่งที่เราชอบและคิดว่ามันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะราคาเริ่มต้นนะคะ
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะคุณก็จะได้ในเรื่องของสูตรต่างๆการเทรนนิ่งนะคะสื่อโฆษณาต่างๆนะคะแล้วก็เราเราจะมีการทำโฆษณาให้ยิง ad นั้นทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ค่ะก็สามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอด แอท เค พี หนึ่งห้าเก้า ได้เลยค่ะหรือ search เตี๋ยวตุ๋นขุนพลแฟรนไชส์ได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะร่วมทำธุรกิจแฟรนไชส์เตี๋ยวตุ๋นขุนพลแฟรนไชส์ของคนสะดวกรวยสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะเตี๋ยวตุ๋นขุนพลได้เลยนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทีมผู้บริหารร้านกาลเกตคาเฟ่นะคะนำโดยคุณพัชรินทร์อิทธิวัฒนา ประธานกรรมการบริษัทโรงแรมดีวาลักษ์รีสอร์ทแอนด์สปาและกาลเกตคาเฟ่รวมด้วยคุณวิวิทย์ชัยเชี่ยวชาญนะคะที่ปรึกษากรรมการบริษัท และคุณสัจพลพิทักษ์ไทยผู้จัดการทั่วไปโรงแรมดีวารักษ์รีสอร์ทแอนด์สปาและกาลเกตคาเฟ่ร่วมให้การต้อนรับคณะทีมนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะนำโดยมานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยรองทั้ง สี่ คน ในการเข้าขอบคุณทีมผู้บริหารนะคะในฐานะผู้สนับสนุนการประกวด และร่วมถ่ายแฟชั่นในธีมชุดไทยนะคะเพื่อโปรโมทร้านกาลเกตคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ไทยสุดชิคนะคะที่ไม่เหมือนใครตกแต่งและดีไซน์ด้วยบรรยากาศด้วยรูปแบบของเรือนไทยโบราณริมน้ำ
ก่อนอื่นต้องขอกล่าวแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับสู่ดิวรักรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนดิวรักที่คิดถึงกันนะครับ แล้วก็จะมาใส่ชุดไทยถ่ายแบบร่วมกับเราด้วย ขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเชิญคุณเบนซ์ครับ
ครับก็ผมในนามของเอ่อเจ้าของโรงแรมที่นี่นะครับดีวลักษณ์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับโดยเฉพาะเอ่อเรือนกาลเกตแห่งนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนิต้านะครับน้องนิด้าน้องไข่มุกนะครับแล้วก็น้องมุกแล้วก็น้องนิกกี้นะผมจำได้หมดเลยนะครับอ่ายินดีมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าเอ่อครั้งเนี้ยนะครับอบอุ่นเป็นพิเศษเลยนะครับดูแล้วใกล้ชิดมากนะครับเหมือนอ่าครั้งที่ผ่านๆมาก็เช่นเดียวกันนะครับดีวลักษณ์เนี่ยเคยเป็นเอ่อพูดง่ายๆเนี่ยก็เคยร่วมจัดงานร่วมทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ปี หกสอง แล้วก็รู้สึกผูกพันนะกับกองประกวดแห่งนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่มานะฮะทุกคนในโรงแรมมีความสุขนะครับไม่ใช่มีมีความสุขจากการที่ใกล้ชิดกับเอ่อคุณเอ่อนางสาวไทยที่สวยๆอย่างเดียวนะครับแต่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่ารักมากนะครับแล้วก็เอ่อเด็กๆนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยทุกคนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆโดยเฉพาะเอ่อท่าน owner นะครับคุณพัชรินทร์อิทธิวัฒนานะครับก็ฝากขอบคุณเป็นพิเศษในครั้งนี้แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับรวมถึงเอ่อทีมงานทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณนะครับเอ่อคืออย่างนี้นะครับคือเจ้าของนะครับคือ owner ที่เนี่ยนะครับชอบเป็นพิเศษเลยในในเรื่องของความเป็นไทยนะครับโดยเฉพาะเรือนไทยเนี่ยแกจะผูกพันมากนะครับแล้วก็แกจึงได้สรรหานะฮะสรรหาเรือนไทยที่เป็นต้นแบบของแท้นะครับเพราะว่าเรือนไทยเนี่ยมันมีความพิเศษมากๆตรงที่ว่ามันเป็นการออกแบบที่ไม่ใช้ตะปูนะครับไม่ใช้ พูดง่ายๆเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะเป็นเรื่องของการสลักตอกลิ่มนะครับตั้งแต่การขึ้นเสานะครับการมีลอดมีขื่อมีแปนะครับโดยเฉพาะ ผนังนะครับเรือนไทยที่เป็นจุดเด่นจริงๆเนี่ยเขาเรียกผนังปักกลนะครับคือการขัดด้วยไม้นะฮะไม่มี ไม่มีเหล็กหรืออะไรเข้ามาดามเลยแล้วมันทนทานมากนะครับไม่ว่าจะโดนลมแรงขนาดไหนเนี่ยก็ไม่มีการสั่นคลอนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษที่ทางเจ้าของเขาผูกพันมาก็เลยยกนะครับเรือนไทยที่เนี่ยเขาเรียกว่าเรือนไทยภาคกลางเป็นเรือนไทยกลุ่ม นะครับเอามาไว้ที่นี่เลยนะครับแล้วเป็นของแท้จริงๆ นะครับแม้แต่หลังคานะฮะก็เป็นการขัด ขัดกันแบบด้วยความพิเศษมากๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับก็ลองขึ้นไปชมกันดูนะครับก็ถือว่า อนุรักษ์ความเป็นไทยอย่างแท้จริงนะครับ
ถ้าเกิดใครนะคะชอบอาหารไทยคาเฟ่สไตล์ไทยนะคะแล้วไม่อยากไปไกลที่จังหวัดอื่นก็คือมาได้เลยนะคะที่คาเฟ่การะเกดนะคะขับจากในเมืองกรุงเทพมานิดเดียวนะคะแล้วก็ For tourists that traveling into Thailand, if you get off at Suvarnabhumi Airport, this place is really close to the airport, so your first destination should be Karaget Cafe. You will experience real Thai food and real uh, scenery, so this place is like a, a must for you guys.
ร้านกาลเกตคาเฟ่เรือนไทยริมน้ำนะคะตั้งอยู่ภายในบริเวณโรงแรมดีวาลักษ์รีสอร์ทแอนด์สปานะคะโดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยคุณผู้ชมนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะกาลเกตคาเฟ่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด เก้า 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 ได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะคุณผู้ชมต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ